The matter what matters to you.
Why it matters คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Why It Matters นะครับ คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณครับ วันนี้ก็อยู่กับผมธัญวัฒน์นะครับ แล้วก็พาฝันเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับฝัน
สวัสดีค่ะพี่ธัน
มาวันนี้เรามีเรื่องอะไรมาคุยกันบ้าง
เรื่องการเดินหน้าแก้กฎหมายค่ะ ให้ต่างชาติถือครองคอนโดได้ 75%
เป็นข่าวอยู่หลายวันมีข้อหามากมายจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงอ่ะอยากรู้ข้อมูลเหมือนกัน
ก็คือถ้าให้ย้อนไปนะคะจากเดิมเลยเนี่ย กฎหมายในบ้านเราอะค่ะให้ต่างชาติถือครองได้แค่ 49% เนาะต่อโครงการ มันเปลี่ยนเป็น 75% ซึ่งมันหมายความว่าต่างชาติมันจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า 50% แล้วในการถือครอง
กรรมสิทธิ์
ใช่กรรมสิทธิ์ถูกต้องค่ะ
เหนือที่ดินนั้นๆใช่ไหม
ใช่
ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันนะเกินครึ่งจากที่ไม่เคยถึงครึ่งนี้คือเกือบ 80% เลยอ่ะ
ใช่ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงค่อนข้างมากเหมือนกันจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะทั้งคนที่แบบเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยก็กระแสก็มีมากมายหลายอย่างค่ะ
ครับ กฎหมายนี้มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ก็ตอนนี้ถ้าเป็นชื่อที่แบบว่าพูดกันแบบเร็วๆแบบติดปากเลยก็คือกฎหมายให้ต่างชาติถือครองคอนโดได้หรือเปล่า
อืม อืมอืม
ถ้าสมมุติว่า อยากรู้ว่าแบบมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่20มิถุนายนเนาะในปีนี้มันเริ่มจากการที่มันมีหนังสือด่วนออกมาค่ะโดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะถึงรัฐมนตรีว่ากระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยได้ศึกษาความเป็นไปได้ของ2เรื่องนี้
อืม ครับ อืม
2เรื่องนี้นั้นหมายความว่า1คือ การพิจารณาทบทวนกำหนดระยะเวลาของทรัพย์สินอิงทรัพย์ค่ะโดยให้แก้ใหม่โดยการกำหนดให้ทรัพย์สินอิงทรัพย์มีกำหนดเวลาได้ไม่เกิน99ปี
อืม มันหมายความว่าอะไรทรัพย์สินอิงทรัพย์
ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆแบบทรัพย์สินอิงทรัพย์ใช่ไหมคะ
อืม
ให้พูดภาษาแบบง่ายๆเลยก็คือการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์
อืม อืม
ของผู้ที่ใช้ประโยชน์ได้ในฐานะที่เป็นแบบทรัพย์อย่างหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสามารถใช้เป็นหลักประกันหรือว่าโอนเปลี่ยนมือกันได้ภายหลังค่ะ
ครับ
คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าสามารถเช่าได้ถึง99ปีเลย
อืมอืม
แล้วอันที่2ก็คือการพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้สิทธิ์คนต่างชาติเข้ามาถือกรรมสิทธิ์ในห้องชุดค่ะจากเดิมไม่เกิน49เป็นไม่เกิน
อืม
75% ค่ะ
อืมอืม
แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขที่ว่าจะมีการจำกัดสิทธิ์การออกเสียง ของคนต่างชาติหรือว่านิติบุคคลอะไรเงี้ยค่ะคนที่แบบจะเข้ามาก็คือต้องมีอัตราส่วนทั้งหมดร่วมแบบ 49% เท่านั้นค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้ใช่เรื่องใหม่มากเท่าไหร่แต่ว่า
อืมอืม
พอมันเป็นอย่างนี้มันถูก ปล่อยไฟเขียวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะแต่คิดว่าหลายคนน่าจะจำกันได้ในช่วงปี64เนาะมันก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาเหมือนกันในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ครับ อ๋อแปลว่า ไม่ใช่เรื่องใหม่
ใช่
อ่า
แต่ว่าในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อะค่ะจะมีการแก้ให้ต่างชาติเข้ามาถึงครองกรรมสิทธิ์ได้ประมาณ 70-80% แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าถูกกระแสสังคมคัดค้าน
อืม อืม
แล้วก็ต้านค่อนข้างเยอะ
แต่รอบนี้คือ
ก็เลยถูกพับไป
มันผ่านสภาหรือยังกำลังจะเข้าสภา
คือตอนนี้ถ้าให้ดูก็คือ ทางรัฐบาลกำลังไฟเขียวแต่ว่าให้ศึกษาเพิ่มเติมถึงกับผลกระทบต่างๆคือ
อืม อืม
ครม.ผ่านแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม แล้วมันมีคนพูดถึงสิ่งนี้กันว่ายังไงบ้างอะ
ถ้าในฝ่ายเห็นด้วยก็คือแบบสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจอสังหาอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งก็กังวลถึงในเรื่องของ
อืม อืม
การเข้าถึงอสังหาหรือว่าที่อยู่อาศัยของคนไทยค่ะ
อืม
เพราะว่าเมื่อต่างชาติเข้ามาเนาะแน่นอนว่าเขามีกำลังทรัพย์เขาสามารถซื้อแล้วสิ่งนี้มันก็จะส่งผลไปถึงค่าอสังหาบ้านที่ดินคอนโดที่มันอาจจะสูงขึ้นด้วยแล้วแบบจากคนไทยที่แบบมีเปอร์เซ็นต์การครอบครองหรือว่าซื้อคอนโดอะไรเงี้ยในอัตราที่มันไม่ค่อยสูงอยู่แล้วก็อาจจะแบบยิ่งยากขึ้นไปอีกแล้วก็ราคาก็อาจจะแบบดีดขึ้นสูงขึ้นไปอีกค่ะก็มีความกังวลในหลายด้านมากค่ะพี่ทัน
อืม เคยได้ยินมาว่าช่วงนี้ ก็มีคอนโดหรือมีที่ดินที่เหลือเยอะมากเลยนะในกรุงเทพอะ
ใช่ค่ะ
แต่มันคือสภาวะที่มันดูลักลั่นมันนะคือ ที่ดินอะไรเหลือเยอะแต่คนเข้าถึงก็น้อยอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็คือที่ดินที่พร้อมขายมีแต่ว่าขาดคนซื้อ
อืม อืม ก็เลยมีความกังวลว่าถ้าสมมติเราปลดล็อกกฎหมายเนี่ยก็จะทำให้ปัญหานี้ยากขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วว่า
อ๋อ
อีกแง่หนึ่งก็มีแบบ กระแสหรือว่าเสียงที่แบบว่าคล้ายๆกับข้อครหาละกันเนาะถึงแบบรัฐบาลชุดนี้ว่าจริงๆแล้วการแก้กฎหมายชุดนี้ก็เพื่อแบบเอื้อให้กลุ่มนายทุนพวกที่แบบ
อืม
ขายบ้านหรือว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าบ้านที่มันสร้างมาตอนนี้แบบมันก็ไม่มีคนซื้ออันนี้ก็เป็นการปลดล็อกแล้วก็อาจจะเพิ่มให้แบบ
อืม อืม
มีจำนวนหรือว่าอัตราการขายบ้านที่เพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ
ครับ อันนี้คือฝั่งค้านแล้วฝั่งเห็นด้วยคือนอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เขาพูดยังไงกันอีกไหมแบบถ้าฟังความอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเศรษฐกิจเราก็คิดว่าก็ส่งผลในแง่ดีหมายถึงว่า
อืม
ถ้ามันช่วยที่ให้ขายบ้านขายอะไรออกก็น่าจะส่งผลถึงเศรษฐกิจในภาพรวมหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะแต่ว่า
อืม
ในแง่นึงคนที่สนับสนุนก็พูดมาว่าก็ต้องมีกฎหมายหรือว่าระเบียบหรือว่าอะไรสักอย่างเพื่อให้มารองรับหรือว่าแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็อาจจะต้องศึกษากันต่อค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคนน่าจะพูดถึงเยอะคือเรื่องราคาแปลว่าถ้าปลดล็อกแล้วราคาของอสังหาจะพุ่งขึ้น
อืม ใช่
ใช่ไหม
คิดว่าเปอร์เซ็นต์มันยังไงมันก็ต้องขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าพูดตามตรงนะว่าต่างชาติก็มีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อ
ครับ
คอนโดที่ไทยก็ค่อนข้างเยอะค่ะทีนี้เราได้ หาสถิติมาเป็นเชิงว่าแบบข้อมูลละกันค่ะว่าแบบ
อืม
จริงๆแล้วในปี 2567 ไตรมาส 1เนี่ย
อืม
มันมีจำนวนการโอนกรรมสิทธิ์เท่าไหร่บ้างค่ะ
อืม
อันนี้เป็นข้อมูลจาก ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารสงเคราะห์ค่ะก็ได้จัด 5 อันดับมาเนาะว่า ประเทศไหนบ้างสัญชาติไหนบ้างที่แบบมีการโอนกรรมสิทธิ์คอนโดในไทยในไตรมาส 1ค่ะ
ครับ
อันดับ 1เลยคือจีนค่ะมีสัดส่วนโอนกรรมสิทธิ์ประมาณ
อืม
40.5% มูลค่าทั้งหมดประมาณ 7,570 ล้าน
อืม
อันดับที่2เป็นเมียนมาค่ะก็สัดส่วนโอนกรรมสิทธิ์มี 10% แล้วก็มูลค่าอยู่ที่ 2,207 ล้านบาทค่ะแล้วก็อันดับ3เป็นรัสเซียเนาะแล้วก็อันดับ4เป็นสหรัฐแล้วก็อันดับ5เป็นเยอรมันค่ะ
อันดับหนึ่งนี่คือนำโด่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
40%
ถูกต้องพี่ทัน
อันนี้อย่างส่วนตัวเราอะ เราเช่าคอนโดอยู่ใช่ไหม
อืม
เราก็เพิ่งรู้ว่าคอนโดที่เราอยู่อะทั้งชั้นนั้นน่ะคือถูกคนจีนซื้อไปแล้ว
อ
แล้วคนืจีนก็มาปล่อยเช่าคนไทยอีกทีหนึ่ง
ม อืม
ไม่ใช่ทั้งชั้นอะ2-3ชั้นด้วยซ้ำไปอะ
โอ้
แล้วเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับแค่คอนโดเราคอนโดเดียวคอนโดอื่นน่าจะ
อืม
มีแบบนี้เหมือนกันน่ะแปลว่ามันคือการเข้ามาลงทุนของจีนที่เพิ่มมากขึ้น
เห็นด้วยค่ะ
ก็ไม่แบบที่คนจะกังวลว่าแล้วคนไทยเข้าถึงที่ดินอสังหาคนไทยได้ขนาดไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ตามมาเรื่อยๆแล้วนอกจากจีนที่น่าสนใจอะค่ะพี่ทันก็คือเมียนมา
อืม อืม
มัน ก็คือมีอัตราการโอนกรรมสิทธิ์สูงขึ้นแบบค่อนข้างก้าวกระโดดเลย ถ้าเราเปรียบเทียบก็คือในปี64ค่ะเมียนมาอยู่ที่25อันดับ25แต่ในปี2566อะค่ะเป็นอันดับ6และในไตรมาส1ปีเนี้ยขึ้นมาอยู่อันดับ2
เขามีสาเหตุมีปัจจัยอะไรไหม
เขาไม่ได้อธิบายไว้ค่ะในนี้แต่ว่าเดาส่วนตัวว่าอาจจะเพราะอย่างหนึ่งคือไม่รู้ว่าสงครามในประเทศส่งผลด้วยหรือเปล่ากับการที่แบบย้ายมาอยู่ไทย
อืม อืมอืม อืม อืมก็เป็นไปได้เป็นเหตุผลหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ต้องมาคอยดูกันต่อค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อคือในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของ อสังหาต่างๆคือแน่นอนว่ามันส่งผลดีอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่างที่เราพูดกันไปว่า ท้ายสุดแล้วแบบคนที่อยู่ในประเทศจริงๆเราจะสามารถแบบว่าซื้อได้ไหมในเมื่อแบบมันไม่มีการคุมราคาอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า
อืม อืม
ก็ต้องอาจจะต้องติดตามดูข้อกฎหมายเพิ่มเติมว่า
อืม
ท้ายที่สุดแล้วการศึกษาเพิ่มเติมผลดีผลเสียแล้วมันจะเป็นยังไงต่อค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราต้องจับตากันหลังจากนี้คือพอครม.ผ่านแล้วเนี่ย มันต้องเข้าไปอยู่ใน ขั้นสภาต่อไปใช่ไหม
ค่ะ
ว่าสภาจะพิจารณาสิ่งเหล่านี้กันยังไงใช่เปล่า
ค่ะจริงๆหยิบความเห็นของโสภณพรโชคชัยมาค่ะก็คือเขาเป็นประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยนะคะให้สัมภาษณ์กับทาง The Matter ไว้ค่ะในบทความสรุปใครได้ใครเสียเมื่อรัฐบาลศึกษาแก้ไขกฎหมายให้ต่างชาติซื้อคอนโดได้
อืม
75% ค่ะใครสนใจฉบับเต็มสามารถไปอ่านต่อในเว็บไซต์ได้นะคะ
อืม
ก็คือเขาเสนอแล้วก็ ให้ความเห็นในแง่นี้มาว่า จริงๆแล้วแบบประเทศไทยอาจจะไม่ได้แบบประโยชน์อะไรมากนักด้วยซ้ำ
อืมทำไมอะ
จากการ แก้กฎหมายนี้เพราะว่าขาดการเก็บภาษีจากชาวต่างชาติค่ะ ท
อืมี่
ควรจะเก็บมากกว่านี้โดยเขาเสนอการเก็บภาษีชาวต่างชาติไว้3ส่วนค่ะที่เสนอไว้ว่าควรพิจารณาใหม่ก็คือ1ภาษีคอนโดค่ะ โดยคุณโสพลก็ระบุว่าจริงๆแล้วประเทศไทย แทบไม่ได้เก็บเลยด้วยซ้ำถ้าให้ยกตัวอย่างสิงคโปร์อะไรเงี้ยค่ะชาวต่างชาติจะต้องเสียภาษีมากถึง 60%
ครับ
ค่ะส่วนอันที่2ก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะเขาก็ยกตัวอย่างว่าเวลาต่างชาติมาซื้อคอนโดที่สุขุมวิทสมมุติว่าราคา70ล้านบาทนะคะพี่ทัน
อืม
เขาต้องเสียภาษีแค่ ล้านละ200บาท
ซึ่งถือว่า
ถูกมาก
ถูกมากใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนแบบว่าไม่แทบไม่ได้เสียอะไรเลยแต่ว่าคุณโสพลเขาก็มองว่าควรจะเก็บมากกว่านี้ค่ะแล้วข้อที่ 3ก็คือภาษีเกี่ยวกับกำไรจากการขายได้ค่ะก็เขาก็ยกตัวอย่างในสหรัฐว่ามันมีการเก็บภาษี
อืม
20% ของกำไรเพื่อนำไปพัฒนาประเทศต่อในขณะที่ประเทศไทยก็คือก็เก็บแหละแต่เหมือนแบบ
ครับ
ราคาตามประเมินราชการซึ่งต่ำมากก็เท่ากับจริงๆแล้วก็อาจจะไม่แทบไม่ได้เก็บเลย
อืม
อันนี้คือข้อเสนอแนะจากคุณโสพลค่ะ
อืมอืม ถามแบบชาวบ้านทั่วไปเลยว่าสมมุติว่ากฎหมายนี้เกิดขึ้นมา เราจะสามารถมีโอกาสซื้ออสังหาได้มากขึ้นหรือน้อยลงไหม ในมุมที่เขาวิเคราะห์กันอะไรเงี้ย
ถ้าในตอนนี้ที่แบบยังไม่มีผลการศึกษาหรืออะไรออกมา
อืมอืม
คิดว่าน้อยลงแน่ๆค่ะพี่ทันแต่คิดว่าถ้าทางออกจริงๆแล้วถ้าอยากช่วย
อืมอืม
กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่ายังอยากมีพื้นที่ให้คนในประเทศเนี่ยสามารถซื้อที่อยู่อาศัยอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะอย่างหนึ่งก็คือควรมีมาตรการที่กำหนดราคาขั้นต่ำอย่างเช่นต่างชาติที่เข้ามาซื้อควรจะซื้อ
อืม ครับ
ในคอนโดหรือว่าบ้านในราคาที่แบบ40ล้านขึ้นไปไหมเพื่อในช่วงแบบว่า
อา
ในช่วงล้านต้นๆหรือว่า10ล้านอะไรเงี้ยค่ะเรารักษาเอาไว้ให้คนในประเทศแล้วก็เห็นด้วยกับคุณโสพลที่ว่าเราก็ควรแบบต้องเก็บภาษีเพิ่มขึ้นคือถ้าสมมติว่ามันออกมาในแนวทางนี้ก็คิดว่าก็ยังโอเคค่ะ
อืม หมายถึงว่ากฎหมายนี้ผ่านอะมันก็ต้องมีกลไกอะไรอีกเยอะแยะมากมายในการกำกับควบคุมเพื่อให้
ใช่ ใช่ค่ะ
คนไทยเองเข้าถึงได้อะไรแบบนั้นเนาะอืมน่าสนใจครับ เออค่าครองชีพเราก็แพงขึ้นเนาะ
ทุกอย่างแพงหมดเลยใช่ค่ะ
สูงขึ้นเนาะ ครับ มีอะไรน่าจับตาอีกไหมครับเรื่องนี้ฝัน
ก็คิดว่าอาจจะต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลต่อว่ากฎหมายหรือว่าสิ่งที่เขาศึกษามาเพิ่มเติมมันจะเป็นยังไงต่อค่ะก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจริงๆแล้วเขาจะมีการเก็บภาษีเพิ่มไหมจะมีการแบบล็อกราคาขั้นต่ำเพดานไหมเพื่ออย่างน้อยแบบ
อืม อืม
คนไทยเราสบายใจแน่ๆว่า ไม่มีใครมาแย่งซื้อ ในที่ดินในราคานี้ที่มันควรสงวนไว้ให้คนในประเทศได้เข้าถึงบ้านหรือที่อยู่อาศัยได้หรือเปล่าค่ะก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ
คิดว่าอีเวนต์ใกล้ๆนี้น่าจะเป็นอะไรอภิปรายไม่ไว้วางใจป่ะที่จะเห็นการ
อืม
คุยกันถกเถียงเรื่องนี้ในสภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อค่ะ อืม
ครับผม โอเควันนี้น่าจะประมาณนี้จะเห็นภาพเนาะว่า กฎหมายนี้มันเป็นยังไงแล้ว
อืม
ฝ่ายที่คัดค้านสนับสนุนยังไงแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราการเข้าถึงอสังหาความฝันของเราว่าความฝันของใครหลายคนมันคือ ชีวิตนี้อยากมีบ้านเป็นของตัวเองอยากมีอสังหาของตัวเองอ่ะสิ่งนี้มันทำให้ความฝันนั้นมันเป็นยังไงก็
อืม อืม
ต้องติดตามต่อไปเนาะแล้วกฎหมายนี้ต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้ของเราก็ ฝากทุกท่านติดตามรายการ Why It Matters ได้นะครับในทุกๆช่องทางของ The Matter ทุกวันพฤหัสนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ